วัย
สนับสนุนโดย TV Pool บุฟเฟ่กดดอกจันสามห้าเจ็ดเฉพาะ เอ ไอ เอส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ TV Pool รอบโลกค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะคำว่าอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นคำพื้นๆได้ยินกันบ่อยๆค่ะ
ค่ะ
แต่ก็สามารถใช้เตือนสติเราได้ดีเสมอจริงไหมคะแครอท
ถูกต้องแล้วค่ะตา เพราะเราไม่สามารถฝืนโชคชะตาได้นะคะ แต่ถ้ามันเกิดขึ้นแล้วเราก็ต้องใช้สติในการควบคุมค่ะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ มาต่อกันที่เรื่องราวในช่วงแรกกันวันนี้นะคะ แครอทเบื่อเที่ยวต่างประเทศหรือยังคะ
ไม่ค่ะ ชอบไปมากเลยค่ะตา
ถ้าอย่างนั้นนะคะ วันนี้เราจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปเที่ยวที่ประเทศเคนยากันค่ะ
ค่ะ เคนยาเป็นประเทศในแอฟริกาตะวันออกค่ะ มีอาณาเขตจรดประเทศเอธิโอเปีย มีเมืองหลวงคือไนโรบีค่ะ และมีรูปแบบการปกครองระบอบประชาธิปไตยแบบรัฐสภาค่ะ
ย้อนไปเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมในปี สองพันห้าร้อยหก นะคะประเทศเคนยาค่ะ
ค่ะ
ได้ประกาศเอกราชจากสหราชอาณาจักร และได้กำหนดให้ทุกวันที่ สิบสอง ธันวาคมค่ะ ซึ่งตรงกับวันพรุ่งนี้นะคะ เป็นวันชาติเคนยาค่ะ
เราไปติดตามเรื่องราวของวันประกาศเอกราชประเทศเคนยาในช่วงพรุ่งนี้มีอะไรกันเลยค่ะ
ค่ะ
สาธารณรัฐเคนยาเป็นประเทศที่ตั้งอยู่ในแนวศูนย์สูตรทางฝั่งตะวันออกของทวีปแอฟริกา มีเมืองหลวงคือกรุงไนโรบี ที่ถือเป็นเมืองศูนย์กลางธุรกิจการพาณิชย์และอุตสาหกรรมในภูมิภาคแอฟริกาตะวันออก ซึ่งในอดีตนั้นเคนยาเคยตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด กระทั่งได้รับเอกราชโดยสมบูรณ์เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหก
เคนยาเนี่ยก็เป็นประเทศที่เป็นสไตล์คือซาฟารีนะคะที่อยู่ในเขตร้อนชื้นแล้วหนึ่งในสามของประเทศเนี่ยก็จะมีเป็นแหล่งเพาะปลูกภาคใต้นะคะก็จะมีเกี่ยวกับพวกสิงสาราสัตว์ประชากรที่นี่นะคะสามสิบหกล้านนะคะแล้วก็ส่วนมากเนี่ยก็คือเป็นพวกชนเผ่านะคะ
เป็นสัญลักษณ์อย่างหนึ่งที่ที่รวมจิตใจหลายๆคนในประเทศไว้ด้วยกันนะครับก็ขอให้มีวันที่อบอุ่นกันทั่วหน้าไปตลอดปีไม่ใช่เฉพาะในวันนี้แล้วกันครับ
เมื่อพูดถึงประเทศเคนยานะคะก็ทำให้เรานึกถึงผู้คนชนเผ่านะคะซึ่งมีข้อแตกต่างจากคนทั่วไปคือว่าจะมีความสามารถพิเศษนะคะคือวิ่งมาราธอนนะคะวิ่งอึดหรือมีความสามารถที่กระโดดสูงนะคะเพราะว่าคนพวกนี้เนี่ยคือเขาฝึกโดยการที่ว่าเขาต้องล่าสัตว์ล่าเนื้อมาเป็นอาหารนะคะ
เนื่องในโอกาสนะฮะประกาศเอกราชของประเทศเคนยานะครับ พวกเราเดอะมูสก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
ครับผมเป็นเอกราชแล้ว
เอ้รอดแล้วครับผม
ทุกๆคนนะครับผมก็อยากจะอยู่ในประเทศที่เป็นอิสระนะครับผมก็ดีใจกับทุกคนด้วยแล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุข
ประเทศเคนยาเนี่ยเมืองหลวงชื่อไนโรบีนะคะแล้วก็ประเทศที่เป็นเมืองท่าที่สำคัญคือมอมบาซานะคะเราสามารถไปซื้อของซึ่งเป็นจุดกระจายสินค้าแล้วก็เป็นศูนย์เศรษฐกิจของเคนยาด้วยนะคะ
เคนยาเป็นประเทศที่มีเครือข่ายการเชื่อมโยงการคมนาคมที่ดีมีท่าเรือสำคัญและยังมีเส้นทางรถไฟและการบินเชื่อมต่อไปยังประเทศเพื่อนบ้านจึงเป็นจุดกระจายสินค้าไปยังประเทศต่างๆในภูมิภาคแอฟริกาตะวันออกได้ดีนอกจากนี้เคนยายังมีศักยภาพด้านการท่องเที่ยวสูงรวมทั้งมีวัฒนธรรมท้องถิ่นที่น่าสนใจ
ให้เฮออะไร เห็นไหมลูกฟันผุ
ก็แค่ฟันน้ำนม
ฟันน้ำนมผุฟันแท้ก็อาจผุได้ ดู
ซ้ายขวาซ้ายขวา
ฟันน้ำนมสำคัญมากมาเรียนรู้ที่สถานพยาบาลของรัฐเรียนฟรีตรวจฟรีรับแปรงฟรี
ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ลูกรักฟันดีเริ่มที่ซี่แรก
รถสีแดงของพ่อมีเรื่องใหม่ๆให้ผมตื่นเต้นเสมอโอ้โหพ่อไปลุยที่ไหนมาเนี่ย
ไปลุยช่วยชาวบ้านให้เขามีน้ำไว้ใช้กันน้ำสะอาดที่ได้มามันเยอะอย่างกับทะเลสาบนะ
นี่อะไรครับ
อ๋อเนี่ยชาวบ้านเขาให้พ่อมาตอนที่พ่อไปช่วยเก็บขยะชายหาดกองเป็นภูเขาเลยมาลูก เอ๊ขวดและกระป๋องทั้งคันเนี่ยเอาไปรีไซเคิลได้ทั้งหมดเลยนะ
เนี่ยแหละเรื่องราวของรถสีแดงกับพ่อที่ขับส่งความสุขไปทั่วเมืองไทยเลย
อย่าลืมคิดถึงหนูนะคะ อย่าลืมคิดถึงผมนะครับ อย่าลืมคิดถึงผมนะครับ อย่าลืมคิดถึงหนูนะคะ อย่าลืมคิดถึงพวกผมด้วยนะครับ
ทีวีพูลบุฟเฟ่ดอกจันสามห้าเจ็ดเฉพาะเครือข่าย เอ ไอ เอส เท่านั้น
มีรัก มีเลิก เป็นเรื่องธรรมดา รักษามิตรภาพไว้ รู้จักรักรู้จักไร้
สนับสนุนโดย TV Pool บุฟเฟ่กดดอกจันสามห้าเจ็ดเฉพาะ เอ ไอ เอส
เรื่องราวของการทำหัวโขนที่เรานำเสนอไปยังไม่หมดนะคะ
ค่ะ
ของดีมีคุณค่าอย่างนี้ค่ะ ตอนเดียวไม่ได้เด็ดขาดค่ะ
นั่นน่ะสิคะแครอทเราไปติดตามงานศิลป์เอกลักษณ์ไทยพร้อมกับอัปเดตข่าวบันเทิงไทยและฮอลลีวูดในช่วงบันเทิงรอบทิศกันเลยค่ะ
ค่ะ
แนวคิดในการสร้างสรรค์ชิ้นงานอันทรงคุณค่าของบ้านโขนไทย ส่วนมากจะได้แนวคิดมาจากการมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัว แล้วนำมาพัฒนาปรับปรุงรูปแบบในการผลิตชิ้นงานให้มีความสวยงามและแตกต่างจากงานทั่วไป
เพราะหัวโขนนี่ก็ถือว่าเป็นงานสูงสุดทางการช่างคือมีรูปแบบชัดเจนทศกัณฐ์ก็เป็นทศกัณฐ์หนุมานก็เป็นหนุมานอะไรเงี้ยเวลาที่ช่างที่ทำเนี่ยจะต้องมีความรู้ในหลายๆเรื่องนะครับอย่างเช่นการปั้นการแกะลายการเขียนการลงรักปิดทองเวลาที่ทำออกมาแล้วเนี่ยเมื่อเรามองสิ่งที่เราทำแล้วนึกถึงเนื้อเรื่องก็เกิดความหลงไหลในในงานที่เราทำ
งานศิลปะการทำหัวโขนของที่นี่ใช่ว่าจะได้รับความนิยมจากคนไทยเท่านั้นแต่ยังได้รับการตอบรับจากชาวต่างชาติที่ชอบสะสมและซื้อไปเป็นของฝากถือเป็นการเผยแพร่สิ่งดีงามอวดสายตาชาวโลกทางหนึ่ง
เกลือเป็นต่อแง้มซิทคอมใหม่แทนเป็นต่อค่ะ
เป็นต่อก็ชัดเจนแล้วว่า bye bye กุมภานี้เพราะว่าทางช่องเขาก็มีนโยบายว่าอยากจะปรับเปลี่ยนอะไรใหม่ๆบ้างอะไรเงี้ย
ฟากหนุ่มอาปล่อยชิวไม่คิดแต่งเมียขอโสดเป็นเพื่อนบี้
เราก็ปล่อยไปตามน้ำนะครับเราไม่ต้อง fix ว่าเราจะมีเมื่อไหร่อะไรยังไง
คุณแม่รอได้เรื่องหลานนะคะ
ได้ครับได้ได้ได้สบายใจเลย
ส่วนน้องมิวโตชินจีบแถมพี่เอสุภชัยเลิกดูแลเพราะไม่ดังสักทีค่ะ
ไม่จีบนะพี่เขาก็จะแบบบางทีเขาก็บ่นให้ฟังแบบพี่เป็นอย่างนี้นะมิวพี่เป็นอย่างนั้นนะมิว
ที่ค่ะบอกว่าพี่เอไม่ดูน้องมิวแล้วนี่จริงไหมคะ
ไม่จริงค่ะไม่จริง
ยังอยู่กับพี่เออยู่เหมือน
ยังอยู่กับพี่เอค่ะ
ไมเคิลฟาสเบนเดอร์ได้รับความสนใจจากสื่อที่เขาแสดงในหนังเรื่อง Shine
At the British Independent Film Awards in London, Michael Fassbender took home Best Actor honors for his movie Shine. The Irishman, who's been getting loads of press regarding his many nude moments in the film, talked to us about what went through his head while doing the scenes.
Well, you know, it's sort of a, do I need to sort of trim? <laughs> You know, I'm, I'm, I'm obviously a redhead. <laughs> No, you know, I mean, basically you just sort of got to get over it. Obviously it's very, you know, embarrassing and you feel self-conscious. Um, but, you know, had to do it.
ในงาน The Mask of Dream เราเจอเหล่าคุณแม่คุณพ่อมือใหม่ มีใครบ้างไปชมกันค่ะ
It was baby fever out in L A at the March of Dimes sixth annual celebration of Babies Luncheon. Stepping out to the event, Robert Downey Junior, who's expecting a little one with wife Susan, new mom Jessica Alba, and mom-to-be Linda Cardellini.
It's a wonderful mix of being incredibly excited and slightly terrified. <laughs> Your priorities change completely when you become a parent, and um, it's the greatest gift.
วันนี้เราจะมาเฉลยคำถามของเมื่อวานนะคะ ที่ถามว่ากองทุนเพื่อเด็กแห่งสหประชาชาติมีชื่อย่อที่นิยมเรียกว่าอะไรคำตอบก็คือ
ยูนิเซฟ
ขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ
และคำถามประจำวันนี้คือคุณทราบหรือไม่ว่าประเทศเคนยาประกาศเอกราชจากที่ใดค่ะ
ทราบคำตอบแล้วกดดอกจันสามห้าเจ็ดได้เลยค่ะ ผู้โชคดีจะได้รับทองคำมูลค่ากว่า หกพัน บาททุกวันค่ะ
ในหลวงทรงมีพระราชดำรัสไว้ว่าความรู้แท้จริงของสิ่งทั้งหลายเป็นสิ่งที่ผู้ใหญ่ต้องปลูกฝังให้หยั่งลึกในตัวเด็ก เด็กจะได้เติบโตเป็นคนฉลาดเที่ยงตรงค่ะ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ เราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ผมขอให้ในหลวงมีพลานามัยที่แข็งแรงครับ แล้วก็อยู่คู่กับคนไทยไปนานแสนนานครับ